รียมรับมือวันสงกรานต์นะครับ ป้องกันมือถือโดนน้ำนะครับ กับ ห้า ไอเทมยอดนิยมนะครับ คลิปนี้ครับ หลายคนนะครับที่เตรียมตัวที่จะเล่นน้ำนะครับ ก็ต้องป้องกันมือถือของเราด้วยนะครับ เพราะว่ามือถือนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการติดต่อสื่อสารนะครับ อาจจะหาเพื่อนไม่เจอได้นะครับ กับไอเทมทั้ง ห้า ไอเทมที่เป็น ห้า ไอเทมหาง่ายและยอดนิยมนะครับ ไอเทมแรกนะครับก็คือถุงพลาสติกกับหนังยางนะครับ ถุงร้อนนั่นเองนะครับ ถุงใส่แกงนั่นแหละฮะเราก็จะเอาโทรศัพท์เราใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ รัดหนังยางนะครับ แบบนี้นะครับ ไอเทมที่สองนะครับก็คือถุงซิปแบบนี้นะครับ ก็จะมีกริปล็อกนะครับ เป็นถุงใส่อาหารใส่ ของจิปาถะนะครับ เหมือนกันครับ แล้วก็ ปิดซิป ปุ๊บก็สามารถโทรได้เหมือนกันครับ ไอเทมที่สามนะครับก็คือลูกโป่งนะครับ ใส่โทรศัพท์ใส่โทรศัพท์เราเข้าไปนะครับ ไอเทมที่สี่นะครับก็จะเริ่มมีการซื้อขึ้นมานะครับ ก็คือถุงกันน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบเหมือนถุงซิปล็อกเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นซิปล็อกแบบสามชั้นนะครับ กันน้ำเข้านะครับ ก็ใส่โทรศัพท์เราเข้าไปเหมือนเดิมครับ และไอเทมสุดท้ายนะครับก็คือกระเป๋าซิปล็อกแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ ก็เป็น ซิปล็อกแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ และนี่คือ ห้า ไอเทมยอดนิยมนะครับสำหรับ ในวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดหัวใจและแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ